สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อ้อยหรือว่าริต้าสตาร์คอนเน็กนะคะกับอาจารย์พิมพรสวรรค์
ค่ะ
เรากลับมาพบกันเหมือนเดิมในรายการนั่งคุยจักรราศีที่สถานีโหราศาสตร์ค่ะ
ค่ะ
วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีของคนที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือว่าผู้ที่เกิดระหว่างวันที่
สิงห์
สิบหก สิงหาคมจนถึง สิบหก กันยายนนะคะถ้าคุณทราบลัคนาให้คุณดูลัคนาควบคู่กับราศีนะคะจะแม่นยำมากๆเลยค่ะ
อือหือ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับคนที่กังวลเกี่ยวกับเรื่องสารพิษในร่างกายไม่อยากให้สารพิษในร่างกายมาทำให้เราเป็นโรคมาทำให้เรามีโรคประจำตัวเบาหวานความดันอะไรต่างๆแล้วก็คนที่กังวลเกี่ยวกับไขมันส่วนเกินในร่างกายค่ะสลิมมีเป็นผู้ที่ดูแลคุณได้อย่างดีไม่มีสารประกอบอันตรายจากเคมีแล้วก็เป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะ
อืมนะคะ
นะคะ
มาดูกันเลยในเดือนนี้เดือนพฤษภาคมคุณอ้อย
อือฮึ
เราจะบอกว่าสิงห์คุณน่ะนะเดือนนี้เป็นเดือนกัมมะ
ค่ะ ค่ะ
กัมมะก็รู้อยู่แล้วว่ามีกรรม <laughs>
ต้องทำงาน
เราจะบอกว่าเปิดมาเนี่ยนะเราไม่รู้ว่าเราอะ <laughs> ราชสีห์อย่างคุณเดือนนี้จะเหนื่อยแค่ไหนเรามาดูกันอืม
<laughs> ค่ะ
ในเดือนการงานแบบนี้เป็นเดือนที่ดาวพุธเนี่ยไม่ได้ขยับไปไหนนะดาวพุธเนี่ยยังคงอยู่ในเรือนการงาน
ค่ะ
แล้วพุธเนี่ยสัมพันธ์กับลาภะลาภะกัมมะเนี่ยการงานคุณเนี่ยจะมีโชคลาภดีจะมีลาภผลดีแสดงว่าเดือนนี้คุณต้องไม่ว่าง
อ่า
การงานจะต้องมีอะไรมาให้คุณแบบตื่นเต้นเร้าใจตลอดเวลาอืมเพราะว่าพุธมาอยู่ร่วมกับราหูซึ่งเขาเรียกได้ว่าเหมือนเป็นคู่ตรงข้ามกันอ่ะคู่ตรงข้ามเนี้ยทำให้การงานของคุณรู้สึกแบบเขาเรียกได้ว่าวันนี้ก็โอ้โหงานเยอะวันนู้นคือการงานคุณมีอะไรสนุกสนุกให้ทำไม่เว้นแต่ละวันแหละเพราะฉะนั้นเดือนนี้เป็นเดือนที่การงานคุณก็จะรุ่มรุ่มแบบว่าโอ้โหมาแบบชนิดที่ว่าพรั่งพรูอืมมีอะไรมาให้คุณน่ะรู้สึกใจชื้นได้ทุกวัน
อืม ค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้น อืม
อืมแต่คุณจะชอบหรือเปล่าไม่รู้นะสิงห์
ค่ะ
เริ่มกันในวันที่หกพฤษภาค่ะหกพฤษภาดาวศุกร์เดินเข้ามาอยู่ในเรือนการงานแล้วเป็นเกษตรโอ้ไปไหนไม่ได้สิงห์ตั้งแต่เดือนพฤษภาหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาสิงห์คุณต้องทำงานวันหยุดก็ไม่มีนะขัตฤกษ์ก็ไม่ใช่คือต้องทำทุกวันดูเหมือน
ค่ะ อืม อืม ก็ทำไปเถอะสงกรานต์ก็หยุดหลายวันแล้ว
ดูเหมือนพิมพ์ใจร้ายนะคุณอ้อยแต่
<laughs> สงกรานต์ก็หยุดหลายวันแล้วใช่ไหม
อ่าแต่พิมพ์จะบอกว่าสิงห์คุณนะก็ไปจัดของใหญ่มาแล้วไงเพราะฉะนั้นเดือนนี้
อืมต้องรับผิดชอบ
มันเป็นเดือนที่คุณต้องชดใช้
ค่ะ
<laughs> มันเป็นเดือนที่คุณต้องหาหาเงินหาทองนะเพราะฉะนั้นทำงานสามสิบเอ็ดวันเดือนนี้ไม่มีวันหยุดทำใจนะจ๊ะสิงจ๋า
ค่ะ อือฮึ อะฮะ
อืมมาต่อกันในวันที่สิบสามพฤษภาดาวเกตเดินเข้าการเงิน
ค่ะ อือฮึ
คุณต้องระวังดาวเกตเข้าการเงินนี่ถึงขั้นที่จุจุเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าเกตเข้าการเงินใครเนี่ยเงินไม่ค่อยเหลือ
อืม
อืมต้องใช้คำว่าเงินไม่ค่อยเหลือสิงคุณน่ะ ซ่อนเงินเนี่ย สงสัยว่าต้องหาที่ซ่อนเพิ่มซะแล้ว
เปลี่ยนที่ซ่อนเหรอ
ต้องหาเพิ่มคุณอ้อยเปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้ไอ้ที่ซ่อนเดิมยังยังเขาเรียกว่ามันยังจำไม่ได้เลยว่าซ่อนไปตรงไหนตอนนี้ต้องหาเพิ่มจากที่เราเคยซ่อนไว้สองที่ตอนนี้สิงทุกมุมบ้านซ่อนให้หมดเพราะว่าดาวเกตเข้ามาเนี่ยสุ่มเสี่ยงกับการเงินทองรั่วไหลอืม
อ๋ อ อะฮะ อืม อื ม
จังหวะเงินทองชนิดที่ว่าพอดาวเกตเข้าปุ๊บสิบสามพฤษภาเป็นต้นมาโอ้โหสิงชักรู้สึกว่าเฮ้ยฉันร้อนเงินใจเหมือนกับร้อนที่อยากจะใช้เงินเออเหมือนร้อนใจที่อยากจะใช้เงินว่าอยากจะใช้เงินทำนู่นทำนี่ทำนั่นอยากจะซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นแล้วมันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันด้วยนะคุณอ้อยคือมันจะเหมือนกับหมดเงินไปกับสิ่งที่แบบซื้อแบบอะไรที่
อือฮึ อืม อืม ไม่เห็นเป็นหลักเป็น เป็น เป็นหลักเป็นแหล่งหรือว่าเป็นชิ้นเป็นอันอะไรเท่าไหร่
ไม่ ไม่ ไม่สิ่งเนี่ยเขาเป็นอะไรที่เจ้าสำอาง
ค่ะ
อ่ามาค่ะเสื้อผ้าหน้าผมมาเต็มค่ะเดือนนี้จัดตั้งแต่หัว <laughs> หน้าหรืออะไรเครื่องแต่งกายหรืออะไรต่างๆคือเดือนนี้คือแบบว่า
คือใครเชียร์อะไรเอาหมด
โอ้ยพร้อมทุกอย่าง
เหมือนกับเหมือนกับไปร้านทำผม คือพอเขาสระผมบอกอ่านวดไหมหมักไหมโน่นนี่นั่นเพิ่มเอาหมดทุกอย่าง
เอาค่ะ เอาค่ะอะไรดีแชมพูตรงไหนดี
ทรีตมงทรีทเมนต์เอาหมด
เอาค่ะเดินเข้าห้างปุ๊บ
อืม
อะไรที่เกี่ยวกับหน้าดีเอาหมดค่ะเพราะฉะนั้นเดือนนี้พยายามนะเราพูดในฐานะที่เราอ่ะมีตัวอย่างมาแล้วอย่าว่าแต่สิ่งเลยคุณพิมพ์ก็เป็น
อ่า อ่า
<laughs> เราจะบอกว่าการเงินเนี่ยช่วงก่อนเนี่ยไปเข้าการเงินของธนูเนี่ยนะโอ้พิมพ์ก็เงินหมดเหมือนกันคุณหมดไปกับเรื่องไร้สาระด้วยเพราะฉะนั้นการเงินสิงห์อ่ะปกติคุณก็เก็บเงินไม่ค่อยไม่ค่อยได้อยู่แล้วพอจังหวะดาวเกตเข้าปุ๊บสิงห์เชื่อไหมเราไม่อยากจะจ่ายแต่จังหวะนั้นมันเป็นจังหวะที่เงินน่ะมันร้อนที่จะออกจากกระเป๋าเองโดยที่เราก็ยังอึ้งๆอยู่ว่ามันไปได้ยังไง
อือฮึ อือฮึ อืม อืม ค่ะ อืม อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นจังหวะอย่างนี้นะหลัง
มารู้ตัวอีกทีเงินออกไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเขาไปหากระเป๋าคนอื่นแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสิบสามพฤษภาพยายามอย่าเก็บเงินสดไว้กับตัวพยายามจ่ายให้ยากมากๆคือในโทรศัพท์อย่าให้มีเงินหรือพยายามซ่อนนะเราเอาแบบประสบการณ์มาบอกกันเลยพยายามซ่อน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ซ่อนใต้โต๊ะใต้เตียงใต้หมอนใต้อะไรซ่อนเราต้องจำให้ได้นะมันซ่อนลืมไม่ได้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ต้องบอกเลยเดือนนี้อันตรายจัดนะคะ
ค่ะ
แล้วพอมาวันที่สิบห้าพฤษภา
ค่ะ
ดาวประจำตัวเดินเข้าการงานค่ะ ทำยังไงล่ะตอนนี้การงานแน่นขนาดไปหมดเลยอืมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไง
ก็ต้องทำงาน <chuckles>
สามสิบเอ็ดวันของสิงห์คุณนอนตีพุงอยู่บ้านไม่ได้หรือคุณอาจจะนอนอยู่บ้านได้แต่แบตก็ยังหมดเพราะว่าคุยงานทั้งวันหรือทำงานทั้งวันอะไรแบบนี้
อืม อืม ค่ะ
จังหวะชีวิตตอนนี้รู้สึกมีอะไรทำเยอะมากอุ้ยเหนื่อยมากอ่ะโหทำไมต้องตื่นเช้าด้วยหรืออะไรแบบนี้คือตอนนี้มันเป็นจังหวะที่เราอ่ะต้องชดใช้เพราะเราไปจัดของใหญ่มาเราต้องหาเงินหาทองจังหวะงานนี่เข้ามาเยอะมาก
อืม ค่ะ
ยิ่งคนเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยนะจะบอกเลยว่าคนอื่นไม่มีงานทำแต่สิ่งคุณมีคุณเหมือนมีได้งานมาจากเอ่อเขาเรียกว่าลูกค้าเก่าหรือลูกค้าบอกต่อๆไปคุณมีเสน่ห์มากๆจะบอกอย่างนี้เลยเพราะว่าอะไรดาวการงานเนี่ยเขาเรียกสัมพันธ์กับดาวคู่ครอง
อืม อืม อืม
คือคู่เนี่ยอาจจะนำมาซึ่งการงานแต่อีกขณะเดียวกันเนี่ยนะสิ่งที่โสดเนี่ยหูยจะบอกเลยว่าคุณเนื้อหอมมากหอมชนิดว่าไม่ต้องหาบน้ำกันเลย
ยืนไกลๆก็ได้กลิ่น
ได้กลิ่นมาเลยฉุนมาแต่ไกลเลย
<laughs>
<laughs> เราต้องบอกว่าคนโสดเนี่ยนะคุณอ้อยโอ้โหตอนนี้คุณจะได้แบบมีคนมาชอบแล้วเอางานมาให้หรือแบบเอางานมาบังหน้าเพื่อที่จะมาคุยกับคุณ
ค่ะ เพื่อจะได้เข้ามาใกล้ชิด
มีทั้งเสน่ห์เห็นไหมแล้วก็มีทั้งคู่มามีทั้งงานมาได้ทั้งเงินโอ้โหชีวิตคุณเรียกได้ว่าแบบชนิดที่ว่า
อืม
popular สุดๆเออเหมือนตอนนี้บริหารเสน่ห์ก็ได้งานด้วยก็ได้เงินด้วยเห็นไหมเพราะฉะนั้นแต่คนมีคู่ล่ะคะอาจารย์อ้าวงานสัมพันธ์กับคู่อย่างนี้ก็ลองมีปัญหากับคู่สิแล้วจะบอกว่าไม่เตือนนะ
ก็ต้องเหนื่อยหน่อย ค่ะ อือฮึ <laughs>
เนาะอืมแล้วพอมาวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภา
ค่ะ
ดาวศุกร์ยกเข้ามาอยู่ในเรือนลาภะลาผลคู่มหาเสน่ห์เข้ามาอยู่ในเรือนลาภผลของคุณศุกร์เนี่ยนะเป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะแล้วเป็นเจ้าเรือนการงานด้วยมาเข้าลาภะมีงานอยู่แล้วอ่ะก็มีงานเพิ่มอีกหรือคนทำงานประจำอ่ะงานประจำก็หนักมากโอ้โหแล้วเขาก็มาสั่งงานเพิ่มอีกไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วการงานจังหวะเนี้ยมันต้องจับหลายอย่าง
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เอออยู่ในบริษัทเดียวกันเนี่ยบริษัทเนี้ยคุณทำงานตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นหรือสาขานู้นสาขานี้สาขานั้นคือรอบไปหมดเลยหรืองานที่ทำอยู่ยังไม่จบ
อ่า
มีงานใหม่มาอีกอืมหรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการโอ้โหลูกค้าคนนี้งานเยอะมากทำไม่ทันเคลียร์ไม่ออก
ลูกค้าใหม่ก็เข้ามาอีก
ลูก มาอีกเออนู่นมานี่มาแล้วแต่ละคนมาปฏิเสธไม่ได้สิ่งเพราะเขาเป็นคนหน้าใหญ่อยู่แล้วเป็นคนแบบมี
อืม อืม
image ไงเออแล้วทำ
รับปากไว้ก่อน
ไม่สำเร็จไม่ใช่สิ่งด้วยอ่าเป็นคนที่
<chuckles>
image ดีไว้ก่อนเพราะฉะนั้นจังหวะนี้สิ่งคุณต้องเพิ่มกำลังคนกำลังอะไรก็แล้วแต่พยายามวางแผนให้ดีอย่าให้การงานเสียหาย
อืม อืม ค่ะ
แล้วที่สำคัญช่วงจังหวะนี้เป็นจังหวะที่รถไฟอาจชนกันได้นะจ๊ะ
อ่า <chuckles>
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนโสดระวังให้ดี
เสน่ห์แรงเสน่ห์แรง
อุ้ยมากเพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวะนี้เป็นจังหวะที่คนโสดเนี่ยอาจจะรถไฟชนกันแต่คนมีคู่ชนไม่ได้คุณอ้อย
ค่ะ
ชนปุ๊บงานพังเงินไปเราจะบอกว่าหาว่าเราไม่เตือนนะอืม
อ่า
สัมพันธ์มาที่ไพ่ยิปซีเลยค่ะเดือนนี้
ค่ะ
เปิดมาคุณเป็นอะไรแฮงแมนเห็นไหม
ค่ะ
คืออึดอัดมากห้อยหัวมาเลยเดือนนี้รู้สึกรับชะตากรรม
อือฮึ
เออมากับหกเหรียญคือเงินน่ะมีอยู่แล้วแหละเดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยการงานคุณเป็นอัศวินดาบคือการงานเหนื่อยมากเหินฟ้าแต่ได้เงินเต็มๆแน่นอนเก้าเหรียญนะคะ
ค่ะ
การเงินก็คืออัศวินเหรียญมากับหกดาบคือการเงินน่ะยังไงเงินออกเยอะมากแน่นอนเดือนนี้พยายามเก็บนะแล้วความรักคุณเป็น Victory ค่ะหกไม้เท้ามากับสิบไม้เท้าดูสิหนีบไว้หมดเลยสิบไม้เท้าเนี่ยแสดงว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีเสน่ห์นะอืมแล้วบทสรุปคุณเป็น
ค่ะ
Temperance นะคะมากับ The Moon เราต้องเตือนสิ่งนะว่า The Moon เนี่ยมันเป็นในเรื่องของการคบซ้อนอืมแต่คุณมีลาภผลกับคู่คนโสดเนี่ยถือว่ายังไม่ได้มีตัวตนยังไม่ได้คบใคร
ค่ะ อืม อือฮึ
ถ้าลาภผลนั้นนำมาเพศตรงข้ามเนี่ยเขามีลาภผลมาให้เราเราก็ทำงานอย่าให้เสียอย่าให้มีในเรื่องอื่นๆมาทำให้เสียงานเสียการก็แล้วกัน
ค่ะ อืม
สำหรับคนมีคู่ก็ปิดจ็อบเรื่องนี้ไปเลยไปมุ่งในเรื่องการงานดีกว่าเดี๋ยวมันจะเสียหายทั้งสองเรื่อง
อ่า
นะ
คือถ้างานดีเงินดี
อืม
คู่ก็ต้องดีด้วย
ถูกต้องค่ะ
นะคะโอเคก็คือเดือนนี้เป็นแบบนี้นะคะแล้วถ้าคุณอยากทราบว่าครึ่งปีหลังที่เหลือจะเป็นยังไงในดวงคุณนะคะทั้งดวงตัวคุณด้วยแล้วก็ดวงเมืองประเทศไทยด้วยนะคะอ้อยฝากช่อง Rita Star Connect นะคะช่องของอ้อยเองนะคะจะมีลิงก์ข้างล่างไว้ด้วยค่ะจะบอกรายละเอียดว่าคนที่อยู่ในลัคนาราศีไหนไหนไหนจะเจอกับอะไรบ้างในช่วงครึ่งปีที่เหลือค่ะ โอเคเราสองคนก็เป็นกำลังใจให้คุณเหมือนเดิมนะคะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ